ตื่นขึ้น ยายพรไปเอาหน่อไม้มาต้มเสริมติ
แม่นกินกับแก้วเนี่ย
พี่น้องเอ้ยตื่นขึ้น เออแหนงเล็กแหนงน้อยหน่อไม้ค่อยออกดีดีเบิดปีได้จ้ะพี่น้องเนี่ย
ฮะ เป็นอยู่เฮาก็มาล้างมันงามอยู่
เป็นฮักล้างออกด้วย อืม
แล้วมาต้มมันหวานนะมาต้มแล้วมันหวานก็เลยเสียดาย
มันเป็นแต่ข้างนอกเด้ออืม อืมพี่ละตีก็จะว่าไปได้ยังมา
กุ้งก็เอ็นกุ้งก็อดซื้อบ่ได้
อันนี้มันตำแก้วจ้ะ ตำแก้วสิกินกับแมงเด้อจ้ะเด้อไอ้บ้านอีนางอีสีน้องข่อยมันไต่แมง มันไต่แมงละติงไปซื้อหยังมา
คือกุ้ง
อีนี่แม่นไปซื้อกุ้งมา
เฮากับป่นตัวเนาะมันก็แซ่บเวลาตำเฮ็ดสุกก็แซ่บเด้อมื้อนั้นแซ่บเนาะยายพรเนาะ
มาไว้ถ้าป่นไว้ถ้า อืม อืม
ป่นสุก
นี่แหละจ้ะพี่น้องตื่นขึ้น จักน้อยกับปานนั่นก็เป็นขัวแมงมาเขาไต่แมงแมนบ่เมื่อคืนเนี่ยเขาบ่ได้ไปไต่แมงน้ำขาวเนาะ จักหยังเป็นหยังได้มานุ่มมาย่วยอยู่พี่น้องเนี่ย
ไปไปเนาะ มาแรงมาแรงเข้าไป
เนี่ย นี่ละจ้ะ ตำแจ้วปลาแดกจ้ะ <laughs> ปลาแดกนี่ปลาแดกต้อนสมเอ้ยกินหัวมันโลดพี่น้องนะเบิ้ง หอมแซ่บแซ่บเนี่ยปลาแดกต้อนข้าวคั่วหอม อืมใส่ตอนตอนหนึ่งซะ ใส่ปลาแดกสดเนี่ยตะกี้บ่กินปลาแดกสดได้บัดซุมื้อนี่ติดแล้วติดฉีกปลาแดกตอนแต่สมัยเก่าๆคือยายพร ยายพรพากิน
กินโลดโลกมาบ่ทันแล้วเฒ่าแล้ว
คนกรุงเทพพากิน
อืม
ใช่ ปลา มักเค็ม จ้ะ ตำแจ่วแข็งๆ อ่าเดี๋ยวไปจ้ำกับอันนี้จ้ะบัดนี้เดี๋ยวไปจ้ำกับแมงจ้ะ อ่า มาแล้ว สองผัวเมียนี่มาแล้วเอาเด็กน้อยบ่มาติ
ว่า
ใส่ได้หยังมาสิ
ว่าแมง
ผัวแมง
เออมันกี่สวน
มากินข้าวพี่จ้ะพี่น้อง
ใต้แมงเมื่อคืน
จน ผัวมาเรียบร้อยแล้วมากินข้าวพี่นี่เอาใส่ไว้เอาใส่ไว้ อันนี้ตำแจ้วไว้ถ่า เดี๋ยวทั้งนั้นบ่ทันแล้วทั้งนั้นบ่ทันแล้วตำแจ้วถ่า หมอนนั่นแล้วไปเดี๋ยวมากินข้าวกันได้แล้วเนี่ย
ตัวนี้ยังก็ได้จ้า
คุณอาแม่มื้อนี้นุ่งเสียดำ กินข้าวกันแล้วจะบัดนี้พี่น้องตำแจ้วตำเจ้วแล้วบ้านนอก บ้านอีสีขวาโอ้ยายพอลงป่าน้องไม่เสริมมาเสริมเห็นบ่กินกับแจ้วพอดีเลยไม่
อืม
แซ่บยังยังนี่หวาน
โซนจำแจ้ว
ไปมากหวานกินนี่ไป
ที่ค่อย
เผ็ดบ่ล่ะแม่
มากขมกินนี่
พากันขวาแมงมาไต่จีซ้อนมาจ้ะจิหลีดจีซ้อนจ้ะพี่น้องนั่น
เอาก็โดนก็เอาบ่อืม
ไต่จิหลีดจีซ้อนมากินกับตำแจ้วชีวิต
ยื้อเอาเออนี่นี่บักทั่วที่ได้นี่ก็มีได้ละมา
อีสานบ้านเฮา <laughs> อาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะเออนาไต่แมงกับไต่แมงมากินผุนไม่ซนแล้วก็กินได้เลย
อืม อืมที่ที่โลนี่
อืม ค่อยๆแกะค่อยๆเบิ้งเด้อแม่
อืมมีก้อนเขากินอืม
อืมแม่ละมานะนะ
ที่ ที่โลนี่ เอาที่เก้าเสียดี
แมงจีเต้าธรรมดาป่นก็แซ่บเด้อยายพร
บ้านแก่ดีเป็นไรว่าลัง
เนาะแม่เนาะ
โอ้
โต
ขันป่นแมงจีเต้าบ่แก่ตินาง
ว่ามันหยาบวะนะว่ามันหยาบ
แม่นลังโตก็ ลังโตก็แก่ลังโตก็บ่ทันได้แก่
แม่งกี่เตานะแมน อืม
กินข้าวกับแมงกันจ้ะมื้อนี้
อันนี้พริกป่นอันเดียวกันนะอันนั้นพริกสด น้าไหม
อืม
แล้วก็ใช่ย้ายเนี่ย
บ่
เอาเก้าอี้มา
เดี๋ยว
เก้าอี้ นั่นอยู่กับมันมึงอ่ะ
เอาไปนำ
กินเลยกินเลย
ปลาจิตสวนมันอีกมาแม่
อีตีมันซักผ้าอยู่มันบ่ทันได้กิน
ใครพร้อมเล่นอ่ะ
อืม
ไข่บ่
ใคร
เออถ้าไข่มันแซ่บเนี่ย
โปโปเลย
วัน
เรียกตัวเอาท้ององป่งเด้อแม่เด้อ
อืมมันอยู่ อืม อ๋อ อืมใคร
อืม
ไม่ วันจะถึงน้ำมันเรื่อง
หวานบ่ ทำไมบ่หวานเต
ก็เป็นของหวาน
เนี่ย
อืม
อ๋อ อ๋อแสดงว่าถือถุงบ่หวานติ ถุงบ่หวานก็มีเด้อ
กินรสแซ่บด้วย
อืม อันนี้มันขัวลาบงัวเมื่อวานนี่เอาใส่ตู้ไว้แล้วเลยขัว อันนี้แก้วพริกป่นมีทั้งแก้วพริกป่นแก้วพริกสดเด้อพี่น้อง
ยำบ่ออกแล้วนะ
นั่น
อืมก็
แมงจีเต้านี่คันได้หลายแกะแกะป่นจ้ะพี่น้องอืม
บ้าผู้ชาย อืมเด้อ
หากินที่เหลือนะ
แกะป่นอืม
อืมมากินเหยียบแล้ว
สักไปสักไปนะ
หน้ากล้องแตกหน้ากล้องแตกก็สิได้มันเป็นมัวๆเอาบักโต้งมาใส่บักโต้งแกะออกให้มันตกเมื่อวานนี่ตกใส่หินมันเลยเป็นแสงสะท้อนหน้ากล้องมันแตก